สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์ให้พี่ไปแบบเป็นเค้กที่หนูตั้งใจมากและจะให้พี่ไปลองชิมภาพแบบเนี้ย คอยดูนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนไปดูกัน
มาถึงขั้นตอนการทำเค้กและเอาช็อกโกแลตลงไปเลย และระหว่างที่ทำนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด บูม นั่นแหละค่ะ ลูกโป่งระเบิด
เกิดอะไรขึ้น
นี่ สภาพของหนู ช็อกโกแลตมันร้อนเกินไปอะค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้แตกแบบนี้
นี่เทคสองค่ะ ไม่แตกเราจะเอาไปให้พี่ไป
และนี่อุ๋งอุ๋งผู้ร่วมกระบวนการเอาคาร์บอนป้ายมือ แล้วก็ไปป้ายตาทันเอส
มีของขวัญจะให้จะเซอร์ไพรส์มานี่แกแกหลับตาด้วยหลับตาด้วย
เขาหลับตาด้วย
นี่ได้เวลามอบของขวัญให้ทันเอสแต่ขำกันไม่หยุดเลย เสียงขำหนักมาก มาเริ่มแผนสองจะทำให้ลูกโป่งแตก ไม่แตกค่ะทุกคน โอ้โห เฟลอีกแล้วรอบสองแต่ไม่เป็นไรค่ะ อุ๋งอุ๋งบุ้มอ่ะไม่โดน
คนอื่นให้ของขวัญอันนี้ทำร้ายทำร้ายเจ้าภาพ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ปาย Happy Birthday ที่แกล้งเพราะว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ